สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีผู้ที่ เข้ามากดติดตามช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ดำเนินรายการโดยผมเช่นเคยนะครับวีระพลการช่างออนไลน์ นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพา ตรวจ click 125i รุ่นเก่านะครับ รุ่นแรก นะครับ มันมีอาการเสียงดัง ตอนออกตัวนะครับ เป็นรถรุ่นนี้ สีนี้ครับโฉมนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันซิว่าเลขไมล์มันอยู่ที่เท่าไหร่ 87,610 กิโลเมตรนะครับ น่าจะยังไม่แสนโล นะครับรถมันมีอาการประมาณนี้นะแสงในบ้านผมอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้ผม หยุดรับงานนอกก่อนครับระบายรถเก่าให้มันเสร็จไปก่อน นะครับเสร็จชุดนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ หลายๆคนติดต่อมานะครับผมก็ขอปฏิเสธก่อนนะครับผมขอได้พักผ่อนก่อนนะครับ คนเรา ทำแต่งานมากจนลืมคำว่าสุขภาพก็ไม่ไหวครับ หวังว่าคนที่ติดต่อมา แล้วผม ปฏิเสธการรับงานก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมทำรถเก่ายังไม่เสร็จแล้วก็ เร่งระบายรถเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับ ให้ทำกับเจ้าอื่นก่อนก็ได้ครับผม ไป เดี๋ยวเราดูหน้างานคันนี้กัน นี่ครับ เสียงมันดังประมาณเนี้ย ถ้าคนนั่ง ถ้าเอาขาตั้งคู่ลงแล้วคนนั่งเนี่ย ไปไม่ได้เลย เดี๋ยวลอง สมมุติว่าจะกำเบรกหลังไว้สักนิดนึง นะครับแล้วก็จะลองบิดออกตัวดูซิมันจะไปไหม เสียงดังตอนออกตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน นะครับว่ามันดังเพราะอะไรรถคันนี้ ดังตอนออกตัวนะครับแป๊บเดียวครับไม่เกิน15 นาที สามารถสรุปสาเหตุให้ FC ได้ฟังได้เลยว่า ได้รู้ได้เลยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุที่มันดังตอนออกตัวเนี่ยนะครับ ผมมองว่า อยู่ที่ชุดข้างนะครับ อยู่ที่ชุดข้างเดี๋ยวดูว่าสายพานหรือ ตุ่มที่มันอยู่ตรงสายพานมันแตกหรือเปล่า นี่ครับ เนี่ยไม่รู้ว่า ตัวที่มันเป็นใบฟันปลาเนี่ย แตกหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ถอดเลยมันน็อตมีไม่กี่ตัวหรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวแล้วหกตัวนี้ เจ็ด แปด แปดตัวแล้ว ตัวที่เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวแล้ว นะครับน่าจะมี10ตัวนะ ฝาครอบแข้งรุ่นนี้ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับเพราะว่า รถเนี้ยมันใส่โช้คยาวมานะครับเดี๋ยวเราต้องเอา ตัวทีเบอร์12ตรงนี้ออก คลายออก ถอดน็อตยึดโช้ค หูโช้คออกก่อน ทีนี้เราก็ สามารถสอดตัวทีเข้าไปใช้ได้ นี่ครับ ตัวที่10ออกมาแล้ว10 ตัว ถ้าเราดูว่าน็อตมันหมดแล้วมันยังไม่ออก นะครับเราดึงออกแล้วมันออกไม่ได้เราก็ต้องเคาะนะครับ เนี่ยพอเราเคาะเดี๋ยวมันก็จะมีไอ้พวก โลกสวย อีกนะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไรเราอธิบายเหตุและผลให้เขาเข้าใจพอ นะครับมันส่วนมากมันจะเกิดสนิมอยู่ฝั่งนี้ ค้อนยางจ้างให้ก็เคาะไม่ออกครับ นี่เห็นไหม ล้างบ้างหรือเปล่าเคยถอดมาดูแลกันบ้างไหมครับ นะครับทุกคนที่ใช้รถออโต้นะครับ รถพวกนี้มันดูแล ไม่ยากแต่เราต้องเข้าใจการ ใช้งานของมันแล้วก็ อายุการใช้งานของมันนะครับ สำหรับใครที่ใช้รถออโต้นะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทติดแล้วไปอย่างเดียว นะครับเนี่ยบางทีมันก็ติดสนิมอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงฝาครอบแท้ง นี่ ขี้เกลือขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงออก ให้ดูนะครับ เนี่ยตอนนี้กล้องมันย้อนแสง นะครับเพราะว่า ผมปิดบ้านทำงานครับ ใครติดต่อรถมาซ่อมตอนนี้ผมปฏิเสธหมดครับ ผมต้องการเอารถเก่าออกให้หมดก่อน นะครับ นี่ใช้ลูกบล็อกเบอร์19นี่ชาม ดูฝุ่นเนี่ย นะครับ พยายามอย่าเป่านะผมแนะนำให้ใช้น้ำประปา ล้างดีกว่าเห็นไหม สายพานแตกนะครับขาด ผมบอกแล้วว่าไอ้ตุ่มที่มันอยู่ตรงเนี้ย นะครับนี่ขาดออกนะครับ ต้องยอมรับสภาพครับ ดีตรงที่ว่ามันสตาร์ทติดแล้วขี่มาร้านได้ นะครับ ฝุ่นเยอะมากครับรถคันนี้ นี่ครับ ชามเคิร์มนี้ต้องเปลี่ยนนะ ครับเนี่ยเห็นไหม เวลาเราลูบมาเนี่ย เวลาเราใช้นิ้วมือปาดมา เนี่ยมันจะมาตกร่องอยู่ตรงนี้เยอะมาก นี่ครับ ดึงออกมา นี่เห็นไหม มันขาดออกจากตรงนี้ นี่ ตุ่มมันแตกออกจากตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราถอดออกมาเช็ค ปีนึงอ่ะผมแนะนำให้ถอดเป่าฝุ่นสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสุภาพสตรีที่ใช้รถนะครับ ใช้รถออโต้นะครับ เนี่ยถอดออกมาเป่าฝุ่นล้างสักครั้งหนึ่งนะครับถ้ารถใช้งานหนักถึงหนักมากก็ อันนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับใครจะ คุณจะเลือกให้ศูนย์บริการหรือว่าตามร้านดูแลให้ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของลูกค้า ของผู้ใช้รถนะครับแต่สุภาพสตรีก็ควรรู้ไว้ว่า รถพวกเนี้ย มันต้องดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ 60,000 โลต้องทำอะไร 30,000 โลต้องทำอะไร 25,000 กิโลต้องทำอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ก็ลองศึกษาหาดู หาความรู้ดูสายพานเส้นหนึ่ง เลทเต็มที่เนี่ยอย่างสมมุติว่าเราถอดออกมาเนี่ย นะครับให้เราหักสายพานดูอย่างนี้ไม่หักก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องหัก เนี่ย สายพานของเดิม รถคันนี้ใช้อยู่ประมาณ 40,000 เกือบ 50,000 โลสายพานเส้นเนี่ยเห็นไหม โดยที่ว่าเรายังไม่ได้ หักสายพานเลยเนี่ย ขนาดสายพานเนี่ย ถ้าสภาพสายพานเป็นในลักษณะเนี่ย ให้เรารีบตัดสินใจเปลี่ยนซะนะครับอย่ายืดออกไปเยอะ นะครับยืดได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ย นี่ นะครับสายพานเส้นหนึ่งเลทมันเต็มที่นะ ก็แล้วแต่นะสำหรับมุมมองของผมประมาณ 35,000 โล กำลังดีนะครับแต่ ระยะ 20,000 ก็ต้องดูแล้วนะครับบางที สึกตั้งแต่ 10,000 กิโลแล้วครับชุดนี้นะครับ 25,000 ไม่เกิน 35,000 โลนะครับ ชามชุดนี้ อายุงานของมันน่ะแล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับสำหรับ คนที่เขากำลังใจไม่พอหรือว่าไม่ถึง อันนี้ก็สามารถไปต่อได้นะครับสำหรับคนที่งบน้อยจริงๆนะครับเปลี่ยนแต่สายพานอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเลทอยู่ประมาณ 25,000 กิโล ไม่เกิน 35,000 เนี่ย นะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้ นะครับ ไอตัวเป็นฟันเนี่ยของสายพานก็จะแตกออก นะครับโชคดีที่ขับมาร้านได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาชุดชามออกมาดู เนี่ยครับ ฝุ่นนี่ดูไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เม็ดมืดก็ไปหมดแล้วครับ เนี่ยชามนี้ก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับ หนึ่งเลยนะ คือชามเม็ด สองชามใบพัดลม สามเม็ด สี่สายพาน ห้า ตัวเลื่อน หรือกิ๊บล็อกชามสไลด์นะครับ เวลาสตาร์ทแล้วมันเดินเบาก๊อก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  นี่แหละคือกิ๊บล็อกตัวนี้มันหลวมดูสิ สึกเยอะไม่น้อยสึกน้อยสึกมากก็ดูเอานะครับดูขี้ผง ตามมือผมแล้วกันนะครับ ก็ฝากถึง นะครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน FC ผมทุกคนนะครับ ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ automatic นะครับ หรือว่าตระกูลรถออโต้นั่นแหละ นะครับมันมี rate ระยะเวลาของมันให้อยู่เหมือนรถยนต์อ่ะ ถ้าเราเข้าศูนย์บริการ 1,000 กิโล 3,500 นะครับ 8,000 โลหรือเปล่า ประมาณนี้แหละเขาจะบอกอยู่ว่าเวลาเราไป service ช่างเขาจะเสนอมาว่ารถพี่กิโลเท่านี้เท่านี้แล้วนะ ควรที่จะเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ไปศูนย์บริการนะครับ คุณก็ต้องดูร้านนอก ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ว่า พี่ตรวจรถให้หนูหน่อยสภาพประมาณนี้ ควรที่จะเปลี่ยนอะไรกิโลประมาณนี้เปลี่ยนอะไรนะครับคุยกันกับช่างเขาเอา นะครับชุดข้างดำเมี่ยมเลย นะครับต้องล้างใหม่นะครับ นี่แหละสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมสายพานมันแตกนะครับ ถือว่า 80,000 โลก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วชุดนี้ นะครับ1 เม็ด2กิ๊บล็อก3ชามใบพัดลม4ชามเม็ด5สายพาน นะครับหวังว่าจะเป็นองค์ความรู้ให้ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับวิดีโอนี้ นะครับเสียงที่มันดังก็เกิดจาก สายพานเสื่อมสภาพนะครับโชคดีที่มันยังไม่ขาดมันยังพอขับมาร้านได้อยู่ นะครับ ก็ น่าจะเป็นองค์ความรู้ให้ทุกๆคนนั่นแหละที่เข้ามาดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใด10 นิ้วของผม ขอโทษขออภัย FC ทุกคน นะครับ นี่ครับ ก่อนไปก็ฝากร้านอะไหล่ผมด้วยนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมอยู่นะครับ อะไหล่แท้อะไหล่แต่งนะครับ ID Line นะครับ Facebook ของทางร้านเบอร์โทรของทางร้านนะครับ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศไทยนะครับจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ หาไม่ได้ที่ต่างจังหวัดอยากให้เขาเบิกแล้วก็ส่งให้ก็ ติดต่อสอบถามผ่านเบอร์โทรนี้เลย นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ